โปรดไปนะ กรรมใดๆก็ตามของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าพญามารเหล่าพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลาย นะหมอผีร่างทรง นะหรือว่า เราจอมขมังเวทจอมไสยเวทจอมคาถาคมทั้งหลาย พระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายฆราวาสผู้ทรงฤทธิ์ใดๆก็ตาม นะเหล่าปอบพญาปอดหาก้อมนะผีกะผีโพง ทั้งหลาย นะแล้วก็ พลายหงพลายนะพูดผีปีศาจเหล่าอสูรทั้งหลายจิตญาณผู้มีฤทธิ์ทั้งหมดทั้งสิ้น นะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้เจตนาอันชั่วร้ายทั้งหมดทั้งสิ้นในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางทดสอบทดลองท้าทายนะต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนา การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของทุกๆภาคส่วน นะหรือใช้ไปในการกลั่นแกล้งรังแก สังวัตแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ กลั่นแกล้งรังแกก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกายในการเป็นการอยู่ทั้งหลายนะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณนะในการ สะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้เป็นท่าใช้งาน นะเอาไปสอดแนมหาข่าว นะเอาไปหลอกหลอนผู้คนทั้งหลายให้ต้องวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะหรือว่าเอาไปเพื่อบังคับควบคุมผู้อื่นให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ นะหรือว่าใช้ไปเพื่อทำร้ายทำลาย นะ เข็นฆ่าประหัตประหารผู้คนทั้งหลายนะให้ ต้องบาดเจ็บล้มตายหรือพิการใดๆก็ตามนะเกิดความสูญเสียนะต่อคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่ม กักขังดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามเอาไว้ในตัวเองนะหรือเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี ไปเสริมกำลังแห่งตน เอาไปใช้คัดง้างทดสอบทดลองท้าทาย ต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีนะในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวทั้งหลายนะเพื่อเข้าไปแทรกแซงในนิมิต นะสร้าง ข้อมูลเท็จทั้งหลายนะข่าวหรือข่าวลวงใดๆก็ตามนะหรือว่าบิดเบือนความเป็นจริง ก่อให้เกิดความปฏิเสธปริฆะ ความกินแหนงแคลงใจความเคลือบแคลงระแวงสงสัย นะ ต่อหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลายเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายจนต้องออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ ใดๆก็ตาม สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิต นะครอบจิตไว้นะให้กับผู้คนทั้งหลายต้องมาหลงวกวนสารวนหลงมิจฉาศรัทธา นะต่อวิชาอวิชชาเดรัจฉานวิชาทั้งหลายที่ตนถ่ายทอดไว้ นะกลายเป็นการสนองกิเลสตัณหาอุปาทาน นะไม่ได้นำพาผู้คนทั้งหลายให้ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมความสว่างไสว ในพระธรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จนกลายเป็น ตำหนักสำนักนิกายลัทธิแยกย่อยทั้งหลายนะที่ เป็น วิชาวิชาเดรัจฉานวิชาใดๆก็ตาม นะ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะหมู่ผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายเราประสบสัตว์ทั้งหลาย นะให้ต้อง เข้าใจผิดนะ ในพระสัจธรรมนะ การใช้สื่อสังคมใดๆก็ตามนะ ในการใส่ร้ายป้ายสีนะในการ บิดเบือนความเป็นจริงนะในการก่อกระแส การด่าทอบริพาทประมาทปรามาสใดๆต่อวัดวาศาสนาต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ใดๆก็ตามนะจนเกิดความปฏิเสธปริฆะ เป็นการปิดกั้นปิดบังพระสัจธรรมนะเกิดความ การด่าทอเกิดการสาปแช่งทั้งหลายนะจนกลายเป็นกรรมแก่ตนเองทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถี นะ ทั้งหมดทั้งมวลนะในการ แทรกซ้อนแทรกแซงนะเหล่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทั้งหลายนะให้ ใช้กฎหมู่กฎหมายทั้งหลายนะใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่ชอบ นะในการกลั่นแกล้งรังแก นะต่อวัดวาศาสนาต่อพระธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาก่อให้เกิดการสูญเสียในทรัพย์สินเงินทอง นะในเวลาที่คุณจะเอาไปโปรดสัตว์ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะ หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินนะของวัดวาศาสนาก็ตามนะ ใช้ ไปดลบันดาลให้เหล่าบริวารภาคหยาบทั้งหลายนะ ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะในเหตุปัจจัย ในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับ นะในหน้าที่การงาน ในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ทั้งหลายในความสัมพันธ์ต่อทุกๆหมู่เหล่าต่อทุกๆภาคส่วนนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาเกิดการเป็นการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกแยก ทำร้ายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเอง นะจนไม่สามารถเป็นกำลังในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ นะหรือว่า แทรกซ้อนแทรกแซงเหล่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายให้มาก่อความเดือดร้อนรำคาญ ให้มาขี้มาเยี่ยว นะในตามกุฏิต่างๆของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะสิ่งใดก็ตามนะที่ เคยกระทำมาไว้นะทั้งหมดทั้งมวลนะให้เป็นวิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับ กักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคุ้มข้างฟั่นเฟือนในจิตในใจ ต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าพญามารทั้งหลายเหล่าพญามารต่างดาว นะต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายนะหมอผีร่างทรงบริวารใดๆก็ตามในทุกภาคส่วน นะให้มีส่วนในการสะกดนี้โดยทั่วกัน แล้วก็ ผักหยาบทั้งหลายนะที่คอยเป็นแขนเป็นขาให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย ทำตัวเป็นกาฝากก็ตามทำตัวเป็นหอกข้างแคร่ก็ตาม ทำตัวเป็น ตัวสร้างเรื่องเดือดร้อน รำคาญต่อ วัดวาศาสนาต่อคณะของเราผู้โปรดสัตว์นะตามองค์มหาบารมีทั้งหลายนะไม่ว่าจะในรูปแบบของการ เสพสุรายาเมาเสพยาเสพติดค้าขายยาเสพติด นะการเล่นการพนันขันต่อนะการฉ้อฉลคดโกงการ ฉ้อฉลคดโกงด้วยการยืมเงินและไม่คืนก็ตามหรือว่า บิดเบือน ความเป็นจริงนะใส่ร้ายป้ายสีผู้โปรดสัตว์ด้วยกันเองนะก็ตามนะความอิจฉาริษยานะการ แอบนินทาลับหลังนะต่อกันและกัน ใดๆก็ตามที่เคยกระทำเอาไว้จนก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี ทั้งหมดทั้งสิ้นก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญในการเป็นการอยู่ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยด้วยกันก็ตามนะของผู้โปรดสัตว์ของวัดวาศาสนาก็ตามนะทั้งหมดทั้งสิ้น นะการฉ้อฉลคดโกงทั้งหมดทั้งมวล นะก็ให้เป็นวิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับ สะท้อนกลับ สะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายบาดเจ็บล้มตายไปกับความเจ็บป่วยเหล่านั้นนะหรือว่า กลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ในหน้าที่การงานในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับ นะในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วนนะจนกลายเป็นความเคลือบแคลงระแวงสงสัยกลายเป็นความบาดหมางขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง เข็นฆ่าประหัตประหารทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันเองนะการโดดเดี่ยวการ โกหกหลอกลวงฉ้อฉลคดโกงซึ่งกันและกัน จนไม่สามารถเป็นกำลังในการ คัดง้างกับพระธรรมหรือว่า ตัดรอนบั่นทอนกิจการโปรดสัตว์ของเหล่าผู้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้อีกต่อไป นะให้ สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลาย บริวารทั้งหมดทั้งสิ้นหมอผีร่างทรงใดๆก็ตาม นะได้เคยดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ ในการเสริมตนเองนะคัดง้างเอาไว้คัดง้างอมธรรมก็ตามเอาไว้เบียดเบียนกับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะใช้กับทำร้ายทำลายต่อวัดวาศาสนาต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยให้ไว้นะกับ เหล่าจิตญาณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพลังอำนาจนะของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารทั้งหลายนะหรือว่าลาภยศสรรเสริญลาภสักการะใดๆก็ตามที่เสริมกำลังให้เหล่าภาคหยาบทั้งหลายนะมีกำลังในการ ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะก่อความตัดรอนบั่นทอนกิจการโปรดสัตว์โดยรวมของเหล่าผู้โปรดสัตว์นะที่ ติดตามโปรดสัตว์กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ใดๆก็ตาม ให้พลังงานทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะหรือสิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยก็ตามนะสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลต่อทุกๆภาคส่วน นะนับตั้งแต่การบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส โส